มาครับพี่น้องจ๋ากินตำส้มครับพี่น้องจ๋าป้าโท double ครกครับพี่น้องจ๋าปะโถใหญ่แต่ใหญ่ว่าโอ้โหเปิ้นว่าครกนี้สั่งทำโดยพิเศษนะครับสี่ปันป่ายเขาล็อกงอบลำได้จะใดเกิดพอลำกับเจ้าลำกับเจ้ากินบ่อยเนาะอ๋อ นี่ครับพี่น้องจ๋าตักขึ้นมาครับตักขึ้นมาปาดนี่ น้ำลายโป๊ะน้ำลายโป๊ะปื๊บ แม่กาปอดบ่ได้ครับพี่น้องจ๋า ความลำนี่ทะลุแมสเลยครับพี่น้องจ๋ากินนี่แสบบ่ได้ นอพี่น้องจ๋าอ๋อนี่นี่นี่หูปากกาก่อนเราขนาดครับพี่น้องจ๋าบัลลำได้ใจได้ครับคือพอแล้วหลอดไฟบัต้องใจครับทางในอ่ะมอดจ้อ <laughs> แจ่มโปด <laughs> อ๋อ ขอบคุณครับอ๋อ จ้านี่ครับ นี่ครับพี่น้องจ๋าโอ้โหกับข้าวถนนคนเดินครับพี่น้องจ๋าแหมบรรยากาศชิลแต่แต่นู่นนู่นนู่น นี่ทางในพุ่นนะครับพี่น้องจ๋าบรรยากาศชิลๆครับ ม่วนแต่แต่โหชอบ อากาศตรงนี้ลำปางนี่ผมมาเกินมาเดินนะครับเป็นเตื้อแรกที่ผมได้มานะครับเนี่ย นับว่าเป็นม่วนดีอ่ะ นู่นจางครับจางจางจาง ว้าจางเทียมขนาดจางเทียมยังเหมือนนะ นี่แม่กางามครับพี่น้องจ๋าอ๋อ นี่ของกินครับอ๋อตัว ตัวอะไรอย่างก็ เจ๊กุ้ง
เราซื้อนะ
อ่ะเจ๊เจ๊กุ้งเจ๊กุ้งอ๋อ เลิศนะครับพี่น้องจ๋าโฆษณาให้แล้วนะอ๋อ อืมเจาะเจาะนี่นมครกนี่นักหน่อย เจาะจึงจึง จึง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 โดโอ้โหควันวุ้งควันวุ้งโอ้โหสวยจริงๆเลยสาวลำปางว้าบขาววาบนี่ คิดจะแต่งเออเออ น้องลำนาวาให้ป่าอิจฉาเวลาคืนแรงยาวไป เด้อ ตัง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  ตัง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 สุดแล้วครับพี่น้องจ๋านี่โอ้ยม่วนแต่แต่ บรรยากาศจังหวัดลำปางว้าวมีอะไรที่น่าดูอีกน่าไขว่คว้าเยอะแยะมากมายโอ้ยนี่โอ้โหเป็นแปลงดอกงามขนาดครับดอกรักเนี่ยครับเนาะ โอ้หอมแต่สาวบาทปะได้ครับพี่น้องจ๋า นี่พ่อกาอ๋อ สวัสดีครับ เออม่วนม่วนม่วน <laughs> ตามนะครับ จากผมพี่เจเสือน้อยอีกแล้วโฆษณาตัวเองตลอด <laughs> ม่วนม่วนม่วนโอ้โหข้าว กับข้าวครับกับข้าวกับปลาโอ้ยแกงผักขี้หูดอ๋อ อืมตามนี้ครับอ่ะ ฮะ พอแล้ว โดมีสปะสเปดครับพี่น้องจ๋า ตามนั้นจากผมพี่เจเสือน้อย